รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ด้านหน้านะจะเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะผ้าสวยมากๆแล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่งานเป็นคอปกนะแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายนะผ้าลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะด้านหน้าจะมี ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะพี่ตัวนี้นะส่วนด้านหลังนะคะพี่จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะข้างหลังจะไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ส่วนด้านหน้านะลูกไม้เนื้อนิ่มนะลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากค่ะพี่แล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะ50นิ้วความยาวชุดอยู่ที่40นิ้วนะแขนยาว11นิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะเป็นเดทนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาว40นิ้วนะแขนยาว11นิ้วนะตัวนี้นะคะพี่ชุดเดทให้พี่แค่279เท่านั้นนะพี่เอาไปแค่279ค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะตัวนี้นะคะจะได้ตัวนี้นะตัวนี้จะขอเรียกสีโอรสนะคะให้แค่279เท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะลูกไม้เนื้อสวยมากๆลายสวยมากๆให้แค่279เท่านั้นค่ะสีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ผ้าสวยมากๆสีกรมค่ะสีต่อไปตัวนี้ สีดำนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกเขียวมิ้นท์นะคะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะสวยมากๆตัวนี้279ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะพี่ดูซับในนะสีเดียวกับตัวลูกไม้นะคะพี่และเนื้อหนาอย่างดีแบบนี้เลยค่ะเนื้อลูกไม้สวยมากๆตัวนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเรียกสีชานะเป็นส้มชามีส้มเดียวนะตัวนี้ขอเรียกสีชานะคะและสีสุดท้ายตัวนี้ถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้นะจะได้ตัวนี้ค่ะให้พี่แค่279เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทพี่ดูเนื้อลูกไม้นะสวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่279เท่านั้นถ้ารับชุดนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะเป็นชุดเดทลินินผสมฝ้ายลูกไม้ด้านหน้าแต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะเป็นส้มชานะคะพี่ ตอนนี้เป็นส้มชาค่ะพี่ดูนะลายสวยมากๆถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวนะคะพี่เขียวอมฟ้านะตัวนี้นะเขียวอมฟ้าหรือเขียวมิ้นก็ได้ค่ะพี่ ถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ชุดนี้จะเป็นสีดำลายสวยมากๆ ลูกไม้เนื้อดีซับในอย่างดีเหมือนเดิมค่ะพี่ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ นี่นะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่ มันจะออกสีเหลืองแบบนี้นะ สีเหลืองทองนะคะ ลูกค้าสำหรับแม่ค้านะ แล้วก็สีนี้นะคะ พี่สีสุดท้ายจะเป็นสีโอรสนะคะ พี่ให้พี่แค่279เท่านั้น ลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่และด้านหลังเป็นลินินผสมฝ้ายแบบนี้ผ้าดีมากๆค่ะ พี่เอาไปแค่279เท่านั้นค่ะ